ကဲကဲနာလာကေပူပူဝဲဖိုးမိုးကောတိဖာကောဒီကောဝါတော့ဘူးနေနေညာလေယောကောနေတယ်ကောဒါလေลอยกระทงမောဒါလေลอยกระทงนี่เลยช่วงนั้นว่าละโอ้ว่าเลยอยู่จูว่าโอ้เลย ก็ญอลาครบรู้ว่าเต้ามูเลยเด็กหัวบุติฟ้าเด็กสิญาบ่ได้หรอ เนาะว่าละทอว่าอยู่จูติฟ้านี่นะคาบ้านนี่เปิดรากมาคือว่า เนาะกตีเท่านี้ไว้ได้ปกได้เลยกระทงตะคานี้ อาคาบ้านเลยปลาหล่อเลยชีกลาใจนี่หมอ เออแต่ละกระทงนะคะนี่เด้ออย่ากว้ากว้าเราอย่าทุตตรอดนี่ อาตลอชอละแต่ว่าเซอร์โควนะเออ ว่าเซอร์โคหรือว่าเวกันลาว่าหาเซอร์โคว่าปาละเดเมดที สิพานี่บ้านฉันนักกิดอัตาคานี่เด้อจะไม่เลโคตุโคบ่เลทีกลา อาเกเวตาเชื้อโคเลทีกลาค่ะเนาะอย่ากับปาที่เล อามาตาจิจานี่นี่ลอดอกกระทง อัตากิตาโคลนี่อะคอมยอปวาเลอาเกบงดาที่ฟ้าสเวจูนาไว้ได้มั้ง เนาะเลป่าลอซีโอพอ เลกระทงอปู เลปลาลอกวิเลทีโคลนี่เด้อนาไว้ได้เล อ่าอติโอพอที่ฟ้านี่ก็เลตุไว้ได้เลอะทุวอยู่ละจุกินาเกวดาที่ฟ้าโอ เนาะบ้านนึงโคตาเลเลคีเลเปลนี่เด้อเทวดาทีนี่เกวดา เกลเลว่าจีทอจีหลอเวดาเกลลออาโคตาตอนนี้เด้อ ตาปลาลอกระทงนี่ก็มีเวดาเกลบ่เลยก็เลเวดาลาทุอยู่โอนี่ลอเทวดาจานี่ อาโคนี่เด้อวาลาเชลอเวดากระทงเชอตอคานี่เด้อถึงพาซากมอเวดาตา เนาะดีตอนทุทุยลอกคุยเวดาตาตาซอตาชูตาชาลบ้าติดผ้า ว่าตนอเลโอดาตาโชกิมีนอนี่เด้อเออตาตาโชกิมีนอติดผ้านี่ก็ลวยคุยได้ไปเลทีกลา ก็ลอมาคุยเวดากับลูกกีกับลากีจานี่หมอ ว่าตนอนี่เด้อเล อ่าตาเกก็ลึกลืมหมอดอลาตาคุยตาเพนี่ติดผ้านี่เด้อ เอ่ออาร์กินี่เด้อตาเออตาซอตารีตาวาบาลอ อาตุเวจูเวด้านนาเวด้านเลก็ปลาลอกคุยเวด้านล้ออยู่คุยเวด้านเลทีกลาเนี่ยว่าตนอตะเกปว่า อาตะเกบาติดผ้าเด้อก็ลอมูลอมาคุยเว เนาะตาเลตะเกตาเลตวาบาเลที่ผ้าเวด้านเลตามูปุติดผ้าเด้อก็ลออยู่คุยเว จะจานี่หมอเอออาโคตาตอนนี้ดาเวนี่มีเวด้า อ่าตาจูตานันคาดปฏิบัติเลยไม่ชอบใครที่ว่าว่ามามุมาเปจีเจหรอ เนาะเลยลอยกระทงเสือกตอคานี่แต่นี่ยาตนาเจปฏิบัติเลยกว่าเลย อาเกบดาโพธิพานี่เดี๋ยวไว้กันด้วยเท่าไว้ได้ปนเน เลยที่เมียที่เราได้ปเวได้ปเก็บคลิปโพลิเนี่ย แล้วสวีดิเซมเบอร์นานี่เดี๋ยวมาเกทอมีอุปชามากับปลื้มมากับโปรปเดออาจารย์เนี่ยเลดาปุ้ซ่าจานี่จะหรอ อาโคตาตอนนี้เดี๋ยวไว้นี่มีเวลาลอยกระทงอะไรอะโกลดบลชี เนาะเลยไปเฮดที่ยาลบตาเดเพเตราคาบาลีนอกาแต่ช่วงไหนไม่ที่ว่าลาลมูโคเดจะกับเมื่อว่าจะปูโดนี่ที่ที่ลานนอนไม่เจอโลอันนั้นก็นี่ลาเปเสกตอหมอ เนาะลาเปอาเบอร์ตาเอ้ยบ้านเราชั่วโมงตามีมีบอกเขาไม่ให้ท่อ ตะตือที่บ้าเขาที่เนี่ยบ้า เนาะไอ้พระมันเนี่ยคือเนาะ อ่าโอเคเอาไว้เด้อ อ่าลอยกระทงนี่เดี๋ยวประมาณนั้นเพลาเปร อ่าเซิร์โตขานี่หรอเกดูที่ญาดอพูดอเวตมุดกติดพาเทยลอตับลือ
อืม ตัวสาบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
ครับว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ว่านี่ไงตุ้มมือตามมือกันเจน่ะ
เออ มามามาลำลอยใจเนาะ
ตัวขอได้ใหญ่ ตัวขอได้ใหญ่ว่าตุ้มมือตามมือกันเจบ้ามาบ้ามา
เออเออ เออเออใช่
เดินด้านนี่เหลือร้อยว่าตั้งตรงเมียเราหรอ
เดี๋ยวทอโคปอวีฮักกิโลกะ
อ๋อท่อคู่วิมาฮากิโอ้ขอกระดากิดา
เออบาลอยโทนี่แล้วที่เนี่ยทอโคเซนน่ะ
อ๋อไม่หรอ
อืมไอ้ไอ้ขี้นาลีโอกะ
อ๋อ อ๋อการเลือกวัฒนา
ดูก่อนนะ ทอโคอะไรมาบุมาบ้านได้ยังหมอ
อ๋อ เออเออ
อืม
อย่าตั้งหาแต่กล้องชมสามีให้กี่ที่เล็กเราบัดด้วยท้องมีภาษาอุจจาระจันเนี่ยมั้ง มันด้วยเกี่ยวคู่หล่อที่
ตับลือแล้วเนาะตีเนาะ
แล้วไม่ท้องเถอะ ไม่ไม่ไม่ดับเลยดับเลย
ตับลือแล้ว
ไม่ไม่ได้เลย
ตาก็มาเปิดนั่งที่แหละ ที่ยาเลยเปิดว่าเอาไว้กระทิงแดงกับโกโก้เหรอ
มากว่าจะมาด้วยแต่ไม่มียาอย่างเนาะ
นี่ย
ปกติด้วยก็มึนนี่เด้อ
อืมปกติที่กลัวบัวอร่อยได้เว้ย เก๋ท่อ อ่าด้านนี้ตาขีดจี้ที่ว่ายังอุท่า
มันทาระหัน
มันก็มีญาเลย
นักกี่กรอ
กรอเออนี่ย อืมเสมอตัวยังกว่าดอกเบี้ยเว้ย นี่บากรอได้ จะเบื่อไม่ได้หรอก
เกี่ยวยอย
เอ้ย
เสีย
รออี
กรอ
โอเคลุยลุย
วันนี้นี่ไปนี่ไม่รออ่ะสวัสดีครับ
ครับครับครับ
รอแล้วเนาะ
เรียบปากกรอลิ
จัดได้เลย
แม่งหลักบ้ากว่ากว่าบ่เนาะ
กว่าว่ากว่าว่าจะกว่าว่า
อ่ะบ้ามาเยอะๆมากู้มาก่อเกโตบ้าตาใคร มันด้วยทำไมเป็นเนื้อจนหนอมันอย่างนี้
ได้เท่านั้นเนาะ
อืม
เลย
แล้วเป็นเนื้อคลุกปลอง อืม โอ้ตะโบ อ่าเลยว่าจะหน่อยนี่นะเฮ้ย ทุกคนต้องฉีด หายหายเนาะ
นอนนี่
เอาไปกว่าที่ตรงนี้